จานครับขอรายชื่อที่จานคิดว่าได้ไป พี เอ็น ซี เดี๋ยว พี เอ็น ซี ตัวย่อมาอีกแล้วขอชื่อเต็มได้ปะอ๋อ เนชั่นครับเหรอเอาแบบของผมใช่ปะ อ่ะเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเกิดว่าเป็นผมเลือกอ่ะจะเป็นใคร เอ ที เค คนแรกเนี่ย เฮ้ยคุณอย่ามาเอ็กซ์กลูเซียอะไรทุกตำแหน่งเลยปะเนี่ยพอจริงจังเนี่ยพวกคุณก็อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเลือกยากว่ะแต่ support เนี่ยยังไงมันล็อกมาอยู่ละ อันนี้คือยืนมาเลยเอาอันนี้แบบจริงจังนะ ตอนเนี้ยตำแหน่ง support ที่ จ่าย damage ได้แบบไอ้เหี้ยมันเป็นกฎไอ้นี่นะเว้ย มันเป็นกฎแบบ super อะ support ที่ยิงพังๆตอนนี้ก็มีคนเดียวปะอันนี้คือดอกจันไว้ ว่า ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ candidate อันนี้คือยืนหนึ่งมานะ ไม่มีไม่มีแบบ candidate ไม่มี in game เนี่ยดูไว้ก็คือเอ็ดดี้ เอ็ม ไอ ที เอส เอ็ดดี้
Nope.
เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์เอ็ดดี้ กับเอ่อ in game นะ อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็น แจนกูลอฟเอ็ดดี้แจนอันนี้ผมให้สองคนส่วน attacker ตอนนี้เลือกยากมากเลย แต่เราต้องมีเด็บเน็บแบบเด็กสดๆไปเว้ยเออตอนนี้เหรอ กรูม เด็กสดๆนะ ปฐมพงษ์ เจคอบ เออ เอาตอนนี้เจเยอร์เป็น in game เหรออ่านั้นเราเปลี่ยนเฮ้ยได้อยู่แจนเจเยอร์ เลือกเอาสักคนหนึ่ง แต่จริงฟอร์มตอนนี้นะนับเฉพาะฟอร์มตอนนี้นะ attacker หนึ่งเนาะ จับไปยืนไป เออ เอาจริงนี้ก็ได้อยู่นะ นูรินก็ได้ เบลมอส ได้โนอาด้าได้ อีกคนหนึ่งตอนนี้ที่ฟอร์มพุ่งๆหน่อยก็วาลักกะวะ เลือกเอาแต่ถ้ามาตัดตัว นันหลุดเหลือเชื่อมันต้องเลือกไงเพราะว่า ถ้า S ไม่ใช่ถ้า เอ็ม ไอ ที เอส มาแล้วสองคนน่ะคนที่สามก็จะมาไม่ได้คือ หนึ่งหนึ่งสังกัดอ่ะส่งได้แค่สองชื่อ เพราะนั้นถ้าให้เลือกระหว่างเจคอบกับโลกนันณชั่วโมงนี้ผมเลือกเจคอบ เราก็จะมาเก็บตัวก่อนเก็บตัวเก็บตัวเก็บตัว ปุ๊บแล้วเราก็จะมาตัดตัวเจม ก็นี่ไง เอ้าไอ้เฮียนี่มันก็สามคนแล้วนี่หว่างั้นต้องตัดออกคนหนึ่งนะผมขอตัดเจเยอร์ออกแล้วกัน อ่ะเจเยอร์ไม่ได้นะเพราะ attack ออกเราเกินละ แต่ถ้าเรามาตัดตัวก่อนเรามาตัดตัว เรามาตัดตัวกันก่อน นะ ก็คือถ้า ตำแหน่งนี้ ก็ต้องเป็นโนอาด้าป่ะวะ ปึ๊บ อืม โนด้าก่อนคนแรกผ่านการคัดตัว แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าโนด้าได้ตำแหน่งแรกมา คนที่เราจะจับคู่ให้เขาเล่นด้วยกันเนี่ย ก็ต้องลดความ aggressive ลงหน่อย แต่ก็ต้องมีแบบชั้นเชิงที่ดี ก็เอาไปเจคอบแล้วกันนะ support ใครดีวะ นูรินก็ดี แต่ถ้านับฟอร์มตอนนี้เนี่ย ก็สู้ยาก มันก็สู้ยาก ถูกต้อง ตอนนี้คือดีกว่าประมาณครึ่งช่วงตัว ส่วน in-game ใน in-game ผมให้แจนเป็นดีกว่าวะ สไตล์ aggressive โอเค สี่คนนี้ ส่วนสำรองอะเอามานั่งแบบสำรองแบบสามารถทำได้ทุกอย่างเลย ถ้าผมเลือกผมจะเลือก <sighs> ผมเอานูรินไปวะเอานูรินไป standby เพราะว่าเล่นเล่นแทนได้หมดเลย นูรินเป็น attacker ก็ได้ support ก็ได้ โค้ช โค้ช วู อันนี้เราเลือกจากอะไร โค้ชวูเราเลือกจากอะไร อ่ะ โค้ชเลิฟอีกคนหนึ่งอ่ะ เอฟเฟมเหรอ สมมุติว่า การแข่งขันจัดที่ต่างประเทศ ตัดโค้ชเฟรมทิ้งก่อน ตัดโค้ชเฟรมทิ้งก่อน เราไม่เอาไป แตก ส่วนโค้ชเลิฟเนี่ยตัดทิ้งเหมือนกัน ไอ้นี่ไม่เอาไป เด็กซิ่งข้าว ส่วนโค้ชวู อันเนี้ยน่าจะต้องเอาไป โค้ชวู โค้ชวูน่า น่าจะผ่านเกณฑ์ อันนี้เป็นหนึ่งใน candidate ที่ดี ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบเน้น tactic เน้นอะไรนะ อันเนี้ยคือแบบดาวรุ่งเลย ผมให้เป็นดาวรุ่งของวงการโค้ชเลยแล้วกัน อายุน้อยด้วย เอ อาร์ ซี เอช แซด เดย์เดย์เทคือตอนนี้เดย์เทยากสุด
อ่า
ไปสุด
คือถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะให้ move ออกทางด้านนี้ ซ้ายมือ เสร็จปุ๊บ มาเอาเรือสองลำ
อันนี้พูดถึง พี เอ็น ซี อันนี้พูดถึง พี เอ็น ซี นะ ใครเมื่อกี้ใครถามนะ ขอบคุณมากนะครับผม อันนี้คือ line up ถ้าเป็น line up นะ ถ้าผมเป็นคนเลือกนะ สมมติผมเป็นคนแบบจ่ายตังค์นะ ไปโนด้า เจคอบ เอสกูรูเซีย จานกูรอฟ อ่า head coach ไปเลย พี่วู แล้วก็ tactic tactic coach เป็นอาร์ต นี่จบ